อยากจะถามพี่น้ำนิดนึงค่ะว่าการทำ ซี พี อาร์ เนี่ยมีความจำเป็นในร้านเสริมสวยไหมคะ
โอ้ขอบคุณอาจารย์นะคะวันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่พาพาคุณเวนดี้นะคะมาตัดผมที่ร้านอาจารย์นะคะก็ตามอาจารย์มาจาก
ค่ะ
TikTok ค่ะนะคะแล้วก็มาถึงจังหวัดสมุทรสาครเนาะพี่น้ำแนะนำตัวนิดนึงพี่น้ำมาจากอยุธยานะคะเป็นครูสอนปฐมพยาบาลนะคะเบื้องต้นและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินนะคะก็จะบอกว่าการที่ในร้านเสริมสวยเนี่ยนะคะลูกค้าของเราอะค่ะหลากหลายมาก
อืม
ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะบางคนเนี่ย มาตัดผมมาทำสีผมนะคะก็พาลูกพาหลานพาพ่อแม่มาด้วยนะคะแล้วเรื่องของภาวะฉุกเฉินเนี่ยพี่น้ำจะบอกว่ามันเกิดได้กับคนทุกวัยทุกประเภทด้วยซ้ำ
อืม อืม
บางคนนะคะลูกค้าบางคนเนี่ยจริงๆอะปกติเราก็อาจจะไม่ได้แพ้สารเคมีตัวนี้หรอก
อืม
แต่พอจังหวะเนี้ยมันเกิดจังหวะพอดีเลย
อืม
มันไปแพ้สารเคมีที่เราเราเลือกมาใช้พอดีอาจจะไม่ได้โดยตรงเนาะสารเคมีต้องบอกก่อนสารเคมีมันเข้าร่างกายของเราได้สามทางนะคะหนึ่งก็คือสูดดม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะสองโดนที่ผิวหนังสามเข้าไปในทางปาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะโดนเข้าไปในทางใดก็แล้วแต่ถ้ามันถูกกระตุ้น
อืม
เนาะแล้วคนคนนั้นเกิดอาจจะเกิดภาวะฉุกเฉินอย่างเช่นหายใจเร็วติดเขาเรียกว่าหายใจติดขัดเนาะ
อืม
พอจังหวะที่คนไข้เนี่ยค่ะเกิดสิ่งกระตุ้นเนาะหรืออาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างเนาะหรือว่าอาจจะหมดสติลงที่ร้านค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเขาบอกว่าสมองทนการขาดออกซิเจนได้ไม่เกินสี่นาที
อืม
หากเราร้องขอความช่วยเหลือไปแล้ว
อืม
นะสมมติเนาะสมมติเราเราอาจจะเล่นซีนกันว่า
ค่ะ
สมมติว่าอาจจะมีคนที่ทำผมเนาะหรือว่าลูกค้าอะไรก็แล้วแต่หมดสติลงที่ร้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าเขาบอกว่าหนึ่งหกเก้าเนี่ยจะมาประมาณนึงในระหว่างที่เรารอรถพยาบาลหรือรอหนึ่งหกเก้าเนี่ยค่ะช่วงจังหวะนั้นแหละคือนาทีทองนาทีแรกเลย
ค่ะ ค่ะ อืม
คนที่อยู่กับคนไข้นาทีแรกจะเป็นคนที่สำคัญมาก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยแหละที่อยู่กับกับคนที่หมดสติหรือลูกค้าเนี่ยแหละอาจจะมาทำ ซี พี อาร์ เรานะคะก็ให้เราทำการ
ค่ะ
ซี พี อาร์ รอรถพยาบาลเท่านั้น
ค่ะ
เขาบอกว่าเราจะเปลี่ยนการทำ ซี พี อาร์ ทุกๆสองนาทีเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนได้ฝึกการทำ ซี พี อาร์ ไปแล้วค่ะทุกคนในร้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นร้านนี้พี่น้ำเชื่อเลยค่ะว่าถ้ามีคนหมดสติลงหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินใดๆความรู้เบื้องต้นมาแล้วค่ะนะคะแล้วก็เขาบอกว่าหากเราได้เรียนเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ อืม
ซี พี อาร์ เราสามารถยกระดับนะคะเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้ำยก้ให้ร้านนี้เป็นร้านที่ปลอดภัยของพี่น้ำ
โอ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่น้ำจากสถาบันอะไรนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะอาจารย์ ค่ะ ก็พี่น้ำจบจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
โอ้เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะโอเค
วันนี้มีคนสวยกลับไปด้วยคนสวยกลับไปด้วย
นี่เอามาโฆษณาหน่อย นี่ โอ้ทำผมมาจำไม่ได้จำไม่ได้เลยน่ารักมากเลย
<laughs> คนสวย ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทั้งคู่เลยค่ะ
ค่ะ เออ โอเค